ลุงกิ๋นน้ำเจ้าคุณผู้ชม สวยขนาดเลย ฝนบ่ตกนะเจ้า แต่มีลุงกิ๋นน้ำขึ้น นี่ นิมิตหมายที่ดี วันนี้เฮาออกหมายนะเจ้า ไปตกป๋ากั๋น เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นนะเจ้า ว่าเฮาจะได้ป๋าก่อเนาะ สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ลุงโด้กับป้าเอ้เจ้า
ครับ
วันนี้ลุงโด้กับป้าเอ้มาห้วยตึงเฒ่าเจ้า ก่ำลังลงเบ็ดเนาะ บ่ฮู้จะเป๋นใดนะเจ้าวันนี้ ลุงมีก็ยังบ่มานะเจ้า บ่ฮู้วันนี้ลุงมีจะมาก่อเนาะ มีแต่น้องๆ เปิ้นมาตี๋เหยื่อป๋อมนะเจ้า เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นดูนะเจ้า ตั๋วแรกเจ้า ป๋านิลน้อย ป๋าทอดนะเจ้า มาแล้ว ตั๋วตี้สองเจ้า อันนี้ใส่กระชังได้เจ้า ตั๋วใหญ่อยู่ คุณผู้ชมเจ้า ป๋าบ่กิ๋นเลย ถ้าจะได้ถ่ายเป๋นช็อตๆ แถมแล้วนะเจ้า ถ้าได้ป๋าถึงจะถ่ายนะเจ้า เจ๊าๆ อี้ มีเปิ้นมาตี๋เหยื่อป๋อมนะเจ้า หลายคนเลย แต่คนตกป๋ายังบ่มาเลยเจ้า เดี๋ยวถ้าได้ป๋าเดี๋ยวถ่ายหื้อดูเป๋นรอบๆ นะเจ้า จวนกั๋นกับลุงย้ายนะเจ้า ไปตี้เดิมเฮาฝั่งปู๊นเนาะ ลองดู ป๋าแบดออกขนาดนะเจ้านะ ป้าเอ้เอาไส้เดือนไปลงตรงนั้น ป๋าแบดมันกิ๋นไส้เดือนนะเจ้า ตะกี้น้องเขาพยายามมาตี๋เนาะ อย่างใดก็บ่ได้เจ้า อาจจะเป๋นเพราะป๋าแบดเข้าตรงนี้นะเจ้า ป๋าอื่นก็เลยบ่เข้า เดี๋ยวเฮาลองย้ายไปฝั่งปู๊นดูนะเจ้า เอาลุงเนาะ ป๋าแบดเข้า ป๋ามันก็เลยบ่อยู่นะเจ้า ป๋าแบดเข้าขนาดเลยเจ้า มาแล้ว อุ๊ย อุ๊ย ก่ำลังจะย้าย มาแล้วเจ้า ของลุงมาแล้ว อู้ บ่ย้ายแล้วเจ้า คุณผู้ชม เออ ตั๋วใหญ่ขนาด โอ้ ลุงออกมาตรงนี้ มาคุณผู้ชมดูข้างนอกนี่ อุ๊ย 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 เย้ ลุงบ่ต้องเอาผ้ากะ นั่นเด้อ อาหารก่อคะ
อาหารครับ เนี่ย อาหารกับไส้เดือน
นี่เจ้า กิ๋นอาหารว่ากิ๋นไส้เดือน
กิ๋นอาหาร
กิ๋นอาหารนะเจ้า โอเค มาตามต่อเจ้า โอเคเจ้า บ่ย้ายแล้วนะลุงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวป๋าแบดมันถ้าจะออกไปแล้วเจ้า <laughs> แต่ในหั้นก็ได้ป๋านิลแล้วนะเจ้า ป๋านิลสองตั๋ว มอกทอดนะเจ้า ป๋านิล แต่ถ้าเดี๋ยวเฮาได้ป๋าใหญ่แล้วป๋านิลตั๋วน้อย เฮาอาจจะป่อยนะเจ้า เย้ มาลุ้นกั๋นต่อเจ้า คุณผู้ชมเจ้า ตั้งแต่ป๋าตั๋วตะกี้ก็บ่ได้แหมเลย ผ่านไป 1 ชั่วโมง ตกลงเฮาจะย้ายนะเจ้า ลองดูเนาะ ตังปู๊นเฮาก็บ่ได้ไปเมินแล้ว เดี๋ยวเฮาลองไปดูตังปู๊นนะเจ้า ว่าเฮาจะได้เพิ่มก่อเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นนะเจ้า คุณผู้ชม ย้ายมาตรงนี้เจ้าคุณผู้ชม ตี้เดิมเฮาเนาะ ห้อมนี้นะเจ้า มีคนนั่งตรงนั้นหนึ่งคนนะเจ้า มา มาลุ้นกั๋นเจ้า ตะกี้ตั๋วป๋าตั๋วน้อยป้าเอ๊ะป่อยไปแล้วนะเจ้า เอามาแต่ตั๋วตี้ลุงได้เนาะ โอเคเจ้า เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นนะเจ้า คุณผู้ชมเจ้า ถ้าจะได้ถ่ายเป๋นช็อตๆ เอานะเจ้า เพราะว่าบ่ฮู้จะมีป๋าก่อเนาะ ถ้าได้ป๋าเดี๋ยวจะพยายามกดถ่ายหื้อดูนะเจ้า นี่เจ้าคุณผู้ชม ป๋าแบดเจ้า พีคอกแบดอะ อะ ไม่อยากของลุง <laughs> กำป๋าบ่ได้เจ้า อ่ะ ได้อยู่นะเจ้า เอาเนาะ ตั๋วเนี้ย ปิ้งได้อยู่เจ้า ทอดก็ได้ โอเค ตั้งแต่มาตรงนี้ก่ำลังได้ตั๋วเนี้ยนะเจ้า โอ้ย เดี๋ยวมาตามกั๋นต่อเจ้า คุณผู้ชมเจ้า จะปิ๊กละเจ้า วันนี้ป๋ามันบ่เข้านะเจ้า สรุปเฮาได้สามตั๋ว เดี๋ยวหื้อลุงยกขึ้นมาหื้อดูนะเจ้า นี่เจ้าคุณผู้ชม ป๋าเฮา สามตั๋วนะเจ้า ก็ถือว่าปอกิ๋นอยู่นะเจ้า ทอดได้อยู่เนาะ โอเค คุณผู้ชมเจ้า วันนี้ลุงโด้กับป้าเอ้ขอตั๋วลาก่อนนะเจ้า ไว้
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า ไว้วันไหนได้ป๋าเยอะๆ เฮามาดูกั๋นใหม่นะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า